เช้านี้นะครับ เช้านี้ที่ชลบุรีนะครับ บรรยากาศสดชื่นแล้วนะครับ เมื่อคืนอากาศเย็นมากเลยนะครับนะ เนี่ยนะครับ บรรยากาศยามเช้าๆนะครับ บรรยากาศมีแสงแดดออกแล้วนะครับเนี่ย มีแดดออกแล้วนะครับ นี่บรรยากาศนะครับ อุณหภูมิเริ่มสูงขึ้นแล้วนะครับนะ แต่เมื่อคืนนี้หนาวมากเลยนะครับ เมื่อวานนี้กับเมื่อคืนนี้นะครับ ก็ตอนเช้าก็กำลังทำกับข้าวนะครับ เมนูนะครับนะ ย่างหม่ำนะครับ หม่ำจ๊กมกนะครับ นี่ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ เดี๋ยวมากินด้วยกันนะครับนะ หม่ำจ๊กมก กำลังย่างหม่ำอยู่นะครับ นี่ของฝากนะครับ ของฝากจากขอนแก่นนะครับ เนี่ยนะ พอดีเขาไปเที่ยวปีใหม่กันมานะครับ ก็เอามาฝาก นี่ เนี่ยบรรยากาศยามเช้าๆ นะครับ มีต้นกล้วย เนี่ยปลูกต้นกล้วย ปลูกไอ้ต้นมะม่วงไว้นะครับเนี่ย นี่ อันนี้ออกลูกแล้ว เนี่ยนะครับ น่าจะเป็นมะม่วงเบานะครับเนี่ย ต้นเล็กๆอยู่นะครับ แต่ออกลูกแล้ว บรรยากาศยามเช้าๆนะครับ เนี่ยที่ชลบุรีนะครับนี่ เนี่ยอุณหภูมิสูงขึ้นแล้วนะครับ ก็ยังชั่วหน่อยนะครับ ที่ผ่านมาหนาวมากเลยนะครับนะ เนี่ย นี่ ของฝากจากขอนแก่น หม่ำจ๊กมก
เสียงของพี่โต้งอะครับ เหมือนกับว่าได้สติกลับคืนมา แล้วก็พูด
ไส้กรอกอิสาน หม่ำจ๊กมก
พ่อกับแม่
เต็ม
จนผู้ปกครองนะครับต้องมาหา แล้วก็เหมือนกับมาเคลียร์กัน
นะ โอ้
ก็เหมือนกับมาเคลียร์เสร็จ แล้วก็กลับ
ข้าวเหนียว จกข้าวเหนียว
ตอนกลับมาที่บ้านนั้นนะครับ พี่เกดนะครับ เข้ามาในบ้าน